จากกรณีข่าวการเสียชีวิตอย่างกระทันหันค่ะของคุณนัท ณัฐวุฒิ ปงลังกา นักข่าวช่อง 8 วัย 35 ปีที่เสียชีวิตไปเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความสะเทือนใจให้กับคนในวงการสื่อและประชาชนจำนวนมากค่ะ แม้ว่าในช่วงแรกเองจะมีข้อสงสัยหลายประเด็น ทั้งสาเหตุที่แท้จริงและเรื่องราวก่อนเสียชีวิตของคุณนัทปง แต่จนถึงตอนนี้ค่ะหลายฝ่ายก็เริ่มคลี่คลายข้อสงสัยต่างๆนานามากขึ้น พร้อมเรียกร้องค่ะให้หยุดการขุดคุ้ยชีวิตส่วนตัวของคุณนัทปงเกินความจำเป็น ซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านคุณต๊ะนารากรติยายนผู้ประกาศข่าวชื่อดังค่ะได้มีการออกมาโพสต์ข้อความค่ะแสดงความคิดเห็นผ่านทางเพจ Facebook ส่วนตัว ซึ่งมีการเปิดเผยความรู้สึกต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ พร้อมกับมีการบอกค่ะว่า แม้จะไม่เคยรู้จักกับนัทปงเป็นการส่วนตัวแล้วทำงานห่างกันถึงกว่า 20 ปี รวมถึงช่วงหลังแทบไม่ได้เปิดทีวีดูข่าวเลย แต่เมื่อทราบข่าวการจากไปก็รู้สึกใจหายอย่างมาก โดยคุณต๊ะนารากรค่ะบอกว่าช่วงแรกนะที่มีรายงานข่าวว่าคุณนัทปงเนี่ยเสียชีวิตจากการทำงานหนักพักผ่อนน้อย ยิ่งทำให้คุณต๊ะเองเนี่ยรู้สึกสะเทือนใจกับคุณภาพชีวิตของคนทำข่าว ในยุคที่การแข่งขันของสื่อและแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยรุนแรงขึ้นทุกวันนักข่าวต้องแข่งกับเวลาแข่งกับยอดวิวและแข่งกับการไลฟ์สด จนแทบไม่มีเวลาพักผ่อนข้อมูลดังกล่าวเนี่ยทำให้คุณต๊ะนารากรค่ะบอกว่าคิดถึงภาระที่คนทำงานข่าวเนี่ยต้องเผชิญอยู่เป็นประจำแต่หลังจากผลนิติเวชยืนยันแล้วว่าคุณนัทปงค่ะเสียชีวิตจากสารพิษไซยาไนด์บรรยากาศของข่าวก็เปลี่ยนไปทันทีสังคมเริ่มเห็นการขุดค้นภาพจากกล้องวงจรปิดบ้าง ถูกนำมาเล่าแบบละเอียดทุกช็อตทุกมุมมอง บางสำนักเนี่ยนำเสนอซ้ำหลายรอบอย่างไม่ยั้งรวมไปถึงค่ะการเปิดเผยเรื่องส่วนตัวที่ควรได้รับการคุ้มครองตามหลักจริยธรรมของสื่อ ซึ่งคุณต๊ะเองเนี่ยก็ยอมรับค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยทำให้เธอค่ะรู้สึกสะเทือนใจ ก็คือการที่มีการนำแชทส่วนตัวของคุณนัทปงผู้เสียชีวิตเนี่ยมาเผยแพร่ในที่สาธารณะ โดยไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกของครอบครัวของผู้เสียชีวิตเลย หรือผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะที่มีลมหายใจอยู่ต้องเผชิญหน้ากับสังคมต่อไป ซึ่งคุณต๊ะเองมีการตั้งคำถามค่ะบอกว่าคิดถึงหัวอกของญาติพี่น้องเขาบ้างหรือไม่ ได้คิดถึงชีวิตของคนที่ยังต้องอยู่ต่อหรือเปล่า โดยบางฝ่ายเองเนี่ยแม้จะมีการให้เหตุผลค่ะว่าการที่เราค่ะนำข้อมูลเหล่านี้มาเปิดเผย อาจจะช่วยให้รู้ความจริง และช่วยมอบความยุติธรรมให้กับทางด้านผู้ตาย แต่คุณต๊ะเองก็ย้ำว่าการส่งมอบข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อใช้ในกระบวนการยุติธรรม เป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้ว แต่ว่าสื่อเองเนี่ยก็ควรที่จะเปิดเผยเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการสอบสวนเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ส่วนเรื่องส่วนตัวเช่นความรักความสัมพันธ์ หรือความหึงหวงควรเก็บไว้เป็นความลับของผู้ล่วงลับเท่านั้น เพราะเป็นสิ่งที่ ไม่ควรถูกขุดคุยให้สาธารณชนรับรู้ คุณต๊ะนารากรค่ะยังทิ้งท้ายอีกว่าความตายของคุณนัทปงเป็นเรื่องที่มันก็น่าเศร้าอยู่แล้ว การนำเสนอข่าวอย่างล้ำเส้นเนี่ยจะยิ่งสร้างบาดแผลให้กับครอบครัว แล้วอาจทำร้ายคนที่ยังมีชีวิตมากกว่าที่หลายคนคิด ดังนั้นจริยธรรมสื่อและความเห็นใจต่อผู้เสียหายควรถูกให้ความสำคัญไม่แพ้กับการค้นหาความจริงค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าจากโพสต์ดังกล่าวค่ะของคุณต๊ะนารากรเองก็มีหลายๆคนค่ะ แล้วเสียงส่วนมากเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นไปทางคุณต๊ะค่ะที่อยากให้หยุดการนำเสนอเรื่องที่มันลึกลงไปของคุณนัทปงผู้เสียชีวิตค่ะ
เธอ ฉันเป็นแฟนคลับเธอนะในพุทธทอล์กอะ
เรียนเชิญบ้างก็ได้นะครับ
ฮะ
เรียนเชิญมาเล่าด้วยบ้างก็ได้นะครับ
<laughs> อุ้ยดึกนอนกกลูกแล้วตอนนั้นน่ะ
แหม
เออ เอ็นดูไม่ได้พูด
มีปัญหาอย่างนี้ดีแล้วมานั่งเฉยๆดีแล้ว
เออ ฮะ ไม่นี่สายเจาะนะคะทุกคนสายเจาะสายเจาะโอเค ให้กำลังใจจ้า
ครับ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews